เคยได้ยินเรื่องของประเทศเอสโตเนียไหมครับ ประเทศเล็กๆ เลยนะ ประชากรแค่ล้านกว่าคนเอง แต่กลับกลายเป็นมหาอำนาจด้านดิจิทัลที่ล้ำที่สุดในโลกไปซะงั้น วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า เอ๊ะ พวกเขาทำได้ยังไงกัน ตัวเลขนี้อาจจะดูเหลือเชื่อนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ปี นี่คือเวลาทำงานที่คนเอสโตเนียประหยัดไปได้ในแต่ละปีนะครับ ย้ำว่าแต่ละปีไม่ใช่หนังไซไฟนะ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแล้วที่นั่น ทั้งหมดนี้ก็เพราะระบบดิจิทัลของเขาเลย คำถามที่น่าสนใจมากก็คือ ประเทศที่ก็ไม่ได้ใหญ่โต ทรัพยากรก็จำกัด เขาสร้างสังคมดิจิทัลที่ล้ำหน้าขนาดนี้ขึ้นมาได้ยังไงกันแน่ เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กันเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราจะค่อยๆ ไล่เรียงเรื่องราวทั้งหมดให้ฟังกันนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆ เลย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นที่ต้องสร้างประเทศกันใหม่จากศูนย์ แล้วก็มาดูว่าเขาวางรากฐานดิจิทัลกันยังไง มีบริการเจ๋งๆ อะไรให้ประชาชนใช้บ้าง อะไรคือเบื้องหลังความสำเร็จจริง ๆ และสุดท้ายผลลัพธ์ที่ได้มันเปลี่ยนประเทศไปขนาดไหน เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทกันเลย ย้อนกลับไปตอนที่ต้องสร้างชาติขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ซึ่งตรงนี้แหละครับ ที่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้วิกฤตครั้งใหญ่ กลายเป็นโอกาสที่ไม่มีใครเหมือน คือต้องเล่าอย่างนี้ครับว่าช่วงต้นยุค เก้าสิบ เนี่ย หลังจากที่เอสโตเนียได้รับเอกราชจากสหภาพโซเวียต โจทย์ใหญ่ที่อยู่ตรงหน้าคือต้องสร้างประเทศสมัยใหม่ขึ้นมาใหม่หมดเลย แต่ประเด็นคืองบประมาณมีจำกัดมาก ไอ้ความจำเป็นกับข้อจำกัดเรื่องเงินนี่แหละครับ ที่เหมือนเป็นตัวบีบให้พวกเขาต้องคิดนอกกรอบ แล้วก็เลือกเดินในเส้นทางที่มันประหยัดที่สุด มีประสิทธิภาพที่สุด ซึ่งก็คือเส้นทางเทคโนโลยีนั่นเอง แล้วจากความจำเป็นที่ว่านั่นแหละครับ มันก็นำมาสู่ส่วนที่ สอง ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลย นั่นก็คือการวางรากฐานดิจิทัลให้มันแข็งแกร่งสุดๆ เปรียบไปก็เหมือนเสาเข็มหลักที่ค้ำยันสังคมดิจิทัลของเอสโตเนียทั้งหมดเอาไว้ เขาไม่ได้ทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะครับ มันมีแผนเป็นขั้นเป็นตอนเลย เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก มีโครงการที่ชื่อว่า Tiger Leap อันนี้เน้นลงทุนเรื่องคนกับโครงสร้างพื้นฐานคอมพิวเตอร์แบบจัดเต็ม พอมาปี สองพัน โอ้โห ก้าวไปอีกขั้น ประกาศเลยว่าอินเทอร์เน็ตคือสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ และในปัจจุบันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมันเชื่อมถึงกันหมดผ่านระบบที่เรียกว่า X-Road แล้วไอ้เจ้า X-Road นี่มันคืออะไร อธิบายง่าย ๆ นะครับ มันเหมือนเป็นทางด่วนข้อมูลของประเทศ ที่มันทั้งปลอดภัยแล้วก็ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งคุม หน้าที่ของมันคือทำให้ฐานข้อมูลของทั้งภาครัฐและเอกชน คุยกันรู้เรื่อง แลกข้อมูลกันได้แบบไม่มีสะดุด เนี่ยแหละครับคือแกนกลางที่ทำให้บริการดิจิทัลทั้งหมดของเขาทำงานด้วยกันได้เนียนสนิท พอมีรากฐานที่แกร่งปึกอย่าง X-Road แล้วใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ถึงเวลาสร้างของเจ๋งๆ บนนั้นแล้วล่ะ ในส่วนที่ สาม นี้เราจะมาดูกันว่ามีบริการอะไรล้ำๆบ้าง แล้วมันเปลี่ยนชีวิตคนเอสโตเนียไปได้ยังไง นี่แค่ตัวอย่างเด็ด ๆ นะครับ มีตั้งแต่บัตรประชาชนดิจิทัลหรือ e-I D ที่ปลอดภัยมาก ลายเซ็นดิจิทัลที่ใช้แทนลายเซ็นจริงได้ตามกฎหมายเลย มีการเลือกตั้งผ่านอินเทอร์เน็ต แล้วก็มีโปรแกรม e-residency ที่แบบว่าเปิดให้คนจากทั่วโลกมาตั้งบริษัทที่เอสโตเนียได้ง่าย ๆ ผ่านออนไลน์ และที่พีคสุดๆ เลย คือบริการจากภาครัฐที่มันเป็นเชิงรุกครับ หัวใจของมันก็คือหลักการที่เรียกว่า once only หรือป้อนข้อมูลครั้งเดียว มันหมายความว่าไง ก็หมายความว่าในฐานะประชาชนเนี่ย เราให้ข้อมูลกับรัฐแค่ครั้งเดียวพอจบ หลังจากนั้นรัฐจะเอาข้อมูลไปใช้ต่อเอง แถมยังให้บริการเราแบบเชิงรุกด้วยนะ ยกตัวอย่างเช่น พอมีเด็กเกิดใหม่ปุ๊บ ระบบมันจะจัดการเตรียมเอกสารจำเป็นต่างๆ ให้เองเลย โดยที่เรายังไม่ได้ร้องขอเลยด้วยซ้ำสะดวกอะไรเบอร์นั้น เห็นภาพเลยใช่ไหมครับว่ามันต่างกันคนละโลกเลย ความสัมพันธ์ระหว่างคนกับรัฐนี่เปลี่ยนไปแบบหน้ามือเป็นหลังมือ จากที่เคยจมอยู่กับกองเอกสาร ก็กลายเป็นดิจิตอลปุ๊บปั๊บทันใจ จากการที่ต้องกรอกข้อมูลเดิมๆซ้ำไปซ้ำมา ก็เหลือแค่ครั้งเดียวพอ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันเปลี่ยนจากระบบราชการที่รอให้เราไปติดต่อ มาเป็นบริการที่วิ่งเข้ามาหาเราเอง แต่เรื่องทั้งหมดนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นได้เพราะมีแค่เทคโนโลยีดีๆ อย่างเดียวนะครับ มันมีอะไรที่ลึกกว่านั้น ซึ่งเราจะมาดูกันในส่วนที่ สี่ นี่แหละค่ะว่า อะไรคือพลังขับเคลื่อนที่แท้จริงเบื้องหลังความสำเร็จนี้ ความสำเร็จของเขาเนี่ยมันไม่ได้มาจากเทคโนโลยีอย่างที่บอกไปนะครับ แต่มันมาจาก สาม ปัจจัยหลักๆ ที่ทำงานประสานกันพอดีเป๊ะ หนึ่ง คือเจตจำนงทางการเมืองที่มันต่อเนื่องและจริงจัง คือไม่ว่ารัฐบาลจะเปลี่ยนไปกี่ชุด นโยบายนี้ยังเดินหน้าต่อ สอง คือความไว้วางใจของประชาชนที่มีต่อระบบ และ สาม คือแรงผลักดันจากสถานการณ์ในอดีตที่มันบีบบังคับ ถ้าจะให้สรุปสั้นๆ ก็คือ ผู้นำเอาจริง ประชาชนเชื่อใจ และสถานการณ์มันพาไปครับ แล้วทำยังไงล่ะคนถึงจะเชื่อมั่นในระบบขนาดนี้คำตอบก็คือ เขาสร้างความเชื่อมั่นด้วยความโปร่งใสแบบสุดๆ เลยครับ คือประชาชนสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าข้อมูลของตัวเองถูกใครเอาไปใช้ทำอะไรบ้าง บวกกับมาตรการความปลอดภัยไซเบอร์ที่เข้มงวดมากๆ และกฎหมายคุ้มครองข้อมูลที่แข็งแรง ทั้งหมดนี้ทำให้คนรู้สึกว่า เออ ข้อมูลของเราปลอดภัยนะ และถูกใช้อย่างถูกต้อง และเมื่อส่วนประกอบทุกอย่างมันลงตัว ผลลัพธ์ที่ได้ มันก็เปลี่ยนโฉมหน้าประเทศไปเลยจริง ๆ ในส่วนสุดท้ายนี้เราจะมาดูกันครับว่า ผลกระทบที่มันจับต้องได้จากการเดินทางสู่โลกดิจิทัลมาหลายสิบปีเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ผลลัพธ์ที่เห็นเป็นตัวเลขชัดๆ นี่ มันน่าทึ่งมากครับ อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลย คือมันประหยัดเวลาทำงานของคนทั้งชาติไปได้รวมๆแล้วกว่า พันสี่ร้อย ปีต่อปีนะครับ แต่มันไม่ใช่แค่นั้น มันยังไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้เกิดบริษัทเทค เกิดสตาร์ทอัพใหม่ๆ เพียบ แล้วก็แน่นอนว่ามันดึงดูดเม็ดเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาได้อย่างมหาศาลเลยทีเดียว สรุปสั้นๆ เลยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้มันสุดยอดในทุกมิติ ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพก็คือ ลดทั้งเวลาลดทั้งค่าใช้จ่ายไปแบบมหาศาล ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจก็คือกลายเป็นฮับของนวัตกรรมและสตาร์ทอัพ และถ้ามองในเวทีโลก เอสโตเนียได้กลายเป็นต้นแบบของรัฐบาลดิจิทัลที่ทุกประเทศต้องหันมามองครับ มาถึงตรงนี้มันก็เลยเกิดคำถามที่น่าคิดตามมากๆเลยครับว่า หรือโมเดลของเอสโตเนียเนี่ยมันคือภาพอนาคตของรัฐบาลในยุคต่อไป สิ่งที่ประเทศเล็ก ๆ แห่งนี้ได้พิสูจน์ให้เห็น อาจจะเป็นเหมือนพิมพ์เขียวชิ้นสำคัญสำหรับประเทศอื่นๆ ทั่วโลกที่กำลังมองหาทางเดินไปสู่อนาคตอยู่ก็เป็นได้ครับ